สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ วันนี้นกมีลุคแบบสาว Party Girl แบบ Smoky Eye เป็นสีเทา metallic นะคะ มาสอนแต่งหน้าให้ดูกัน ยังไงมาลองติดตามกันจากคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มต้นอันดับแรกนะคะ ก็คงต้องเป็นมาในลุคหน้าสดอีกเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเตรียมผิวเพื่อแต่งหน้าเราต้องมีผิวหน้าที่เรียบเนียนด้วยนะคะ นกใช้เซรั่ม Angela Hya Serum และ Angela Hya Cream นะคะ ตัวนี้ส่วนผสมพิเศษนะคะ เป็นระดับ counter brand เลย แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยรอยสิวรอยดำหลุมสิวหรือว่าใดๆนะคะ หายเกลี้ยงในพริบตาเลย นกใช้ตัวเนี้ยมาเป็นปีแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยหน้านะคะ หน้าผากมีแต่สิวตอนนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะใสหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าคนที่เคยดำแล้วก็หน้าเคยปวกอย่างนกเนี่ย มันก็ใช้แล้วได้ผลเป็นแบบนี้ก็ลองดูเอาเองแล้วกันนะคะ ก็ใครอยากหาสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆก็เข้าไปที่ www.bbangelsay.com ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ถ้าอยากจะมีผิวที่เป็น glow glow แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติหน้าเงาเงาวิงวิงเหมือนสาวเกาหลีนะคะ ก็ใช้ตัว MAC เลย MAC ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัว MAC Eye Primer นะคะ ซึ่งเป็น glitter เบาๆ อันดับต่อไปนะคะ แล้วก็คงต้องเป็นตัวรองพื้นนะคะ ที่เราขาดไม่ได้เลย เนื่องจากว่าก็ต้องกันแดดด้วย แล้วก็ทำให้สีผิวนะคะ ปรับให้เสมอกันแถมทำให้หน้าเนียน แล้วก็ทาแป้งติดทนงานด้วยนะคะ ตัวนี้นกใช้ตัวรองพื้นนะคะ ผสมกับสีเขียวที่เพิ่มความสว่าง ความ glow แล้วก็ทำให้หน้าดูแบบดูมี ความสว่างความสดแล้วก็ใสนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแองเจล่าเหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวใหม่นะคะ นกได้ตัวทดลองมา ก็ลงรองพื้นเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนกจะใช้ NARS นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ไฮไลท์ที่เป็นเนื้อครีมนะคะ ตัว shading เนื้อครีมนั่นเอง นกจะ ทาบริเวณ สันจมูกแล้วก็สันคิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นครีม ดังนั้นก็ใช้ระวังนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นคราบ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือทำไมถึงไม่ใช้ตัวฝุ่นนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาแป้งลอกหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ ระหว่างวันเหงื่อออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องเติมนะคะ แต่สำหรับ ตัวฝุ่นเนี่ยมันก็จะอยู่ด้านบน ซึ่งบางทีมันก็อาจจะทำให้ ลบไปบ้างนะคะ ระหว่างวัน ดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เนียนมากๆ แล้วก็ทำให้ติดผิวนานได้ทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ เราจะลอง shading บริเวณกรอบหน้าแล้วก็ ปัดขึ้น นะคะ แล้วก็รวมถึงหน้าผากที่กว้างๆ เราสามารถเก็บให้หน้าดูเรียวได้นะคะ ด้วย การใช้นิ้วค่อยๆแตะๆนะคะทำไมถึงใช้นิ้วนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิของนิ้วเนี่ยมันร้อน ดังนั้นมันจะทำให้ ครีมละลายได้ง่ายๆ แล้วก็ติดทนนานด้วย หลังจากที่ shading เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาใช้แป้งตลับนะคะ เพราะว่าอยากให้ติดทนนานแล้วก็แถมมี รองพื้นด้วยในตัวทำให้เรียบเนียนนะคะ ต่อไปเราจะรองพื้นตาค่ะ ก็ ทา primer นะคะที่ตา บริเวณเปลือกตานะคะ จนถึง dolly eye ทั้งสองข้างเลย ตัวนี้จะทำให้อายไลเนอร์เนี่ยติดทนนานได้ทั้งวันค่ะ ต่อไปเรามาใช้ Naked Tree กันนะคะ นกได้ Naked Tree มาค่อนข้างจะสักพักแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะได้มีโอกาสมารีวิวค่ะ ก็วันนี้ก็เลยหยิบมาเป็นตัวอย่างในการแต่งหน้าลุค Smoky Eye สีเทา Metallic นะคะ แล้วก็ดูแบบไม่ดุมาก นกเริ่มจากสีสว่างนะคะ ทาบริเวณเปลือกตาจนถึง โหนกคิ้วนะคะ ทาข้างล่าง dolly eye ด้วย แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลย ก็ทาให้ดูตาสว่างนิดนึงนะคะ ถ้าพื้นตาสว่างแล้วเนี่ย เดี๋ยว ส่วนต่อๆไปเดี๋ยวเราจะทำ กรอบของตาแล้วก็ค่อยมาสร้างมิติบนเปลือกตากันนะคะ อันนี้จะเป็นสีเทาค่ะ ก็จะลงสีเทาอ่อนๆนะคะ บริเวณ กลางตานะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นลุค smoky eye แต่ว่าหนูจะเลือกแบบไม่ได้ทาเข้มมากนะคะ เนื่องจากว่าไม่อยากให้หน้าดูดุ แต่ก็ยังคงอยากได้กลิ่นอายของความเซ็กซี่นะคะ แต่ว่าก็แฝงไปด้วยความหวาน ก็เลยทาแบบบางๆพอนะคะ แล้วก็ใช้อุณหภูมิของนิ้วนะคะ ในการเกลี่ยให้มัน ติดไปกับหนังตาเลย ต่อไปนะคะ เราจะเอาสีสุดท้ายเกือบๆสุดท้ายนะคะ ก็คือสีดำนั่นเองในการลงบริเวณด้านบน dolly eye นะคะ แล้วก็ทำเป็น สามเหลี่ยมนะคะ เป็นมุมที่บริเวณปลายตา แล้วก็ค่อยๆ blend ให้ดูฟุ้งๆ แล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ จนถึงกลางตา แล้วก็ blend ให้ดูฟุ้งๆ ทำทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาวาดอายไลเนอร์กันนะคะ อายไลเนอร์เราจะวาดเป็นเส้นตรง แล้วก็ไปทำมุมเป็นสามเหลี่ยมบริเวณปลายตานะคะ ให้มีตาแบบ ยาวออกมานะคะ ประมาณ 10% จะได้ดูเฉียวๆ ลุคแบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเรามาเขียนคิ้วกันนะคะ คิ้วนกใช้ของ MAC นะคะ เป็นสีเดิมที่นกใช้ตลอดเวลา เพราะว่าเป็นสีเดียวกับผมนั่นเอง ก็วัดจาก ขอบปลายจมูกนะคะ 45 องศาไปที่ปลายตานะคะ ความยาวไม่ควรจะเกินนี้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย จะทำให้หน้าเราเนี่ยดูใหญ่ แล้วก็ ดูไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่รับกับคิ้วด้วยนะคะ ซึ่งคิ้วนกก็จะวาดเป็นทรงตรง แต่ว่าจะก่อนที่จะระบายเนี่ยก็ทำโครงคิ้วก่อนแล้วเราก็ค่อยระบายข้างในนะคะ แล้วก็ค่อยบลัชจะได้ดูธรรมชาติมากขึ้น ต่อไปเราจะ shading ด้วยสีน้ำตาลแบบฝุ่นนะคะ เป็นการรองพื้นผิวด้านบนอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้เป๊ะ มากขึ้น เราจะ shading บริเวณโหนกแก้มนะคะ ที่เราไม่ต้องการ แล้วก็ด้านข้างจมูกนิดนึงนะคะ จะได้ดูมีสันจมูก จะได้ดูจมูกโด่งๆ พุ่งๆ เรียวๆ ต่อไปเราจะปัดแก้มนะคะ นกใช้สีปัดแก้มเป็นสีส้มนะคะของแม็ก แตะเบาๆนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นตากับปากค่ะ ฉะนั้นแก้มไม่ควรจะแรงนะคะ ไม่งั้นมันจะแย่งซีนกัน ทาปากค่ะ เราจะทาปากแบบทรงกระจับนะคะ แล้วจะได้ดูแบบปากแบบน่าจุบน่าจุบเลยทีเดียว สีที่นกเลือกก็คือสีแดง red wine นั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะเอาไฮไลท์สีขาวนะคะ ในการไฮไลท์บริเวณโหนกคิ้ว จะได้ ดูเด่นขึ้นมานะคะ ระหว่างตากับคิ้ว บริเวณหัวตานะคะ จะได้ดูตาแบ๊วๆหน้าเด็ก แล้วก็บริเวณสันจมูกเล็กน้อย บริเวณปากกระจับนะคะ จะได้ดูแบบเป็นปากกระจับอย่างชัดเจนขึ้น ตรงนี้นกจะบอกว่าปากนกไม่ได้กระจับนะ แต่ว่านกใช้วิธีการทาเอานะคะ ต่อไปมาติดขนตาค่ะ ขนตาจะเลือกแบบของญี่ปุ่นนะคะ ติดขนตานะคะ กาววันนี้นกใช้กาว ของ ยี่ห้อหนึ่งนะคะ ซึ่งจำยี่ห้อไม่ได้ แต่ว่าราคาถูกมาก100 กว่าบาทเอง เป็นสีดำนะคะ ที่เลือกสีดำเพราะว่ามันจะได้เข้ากันกับ เส้นที่เรา ลงสโมกกี้อายไว้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้เป็นสีขาวเหมือนเดิมก็ได้ ต่อไปเรามาทำรูป หัวใจกันนะคะ ต่อไปเราจะมา ไฮไลท์นะคะ สีสว่างนะคะ ก็ไฮไลท์ตรงสันจมูก โหนกแก้มนะคะ จะได้ดูหน้าวิงวิงแบวๆเลย ต่อไปเราจะใช้ glitter สีเงินนะคะ ในการทาด้านล่างของเปลือกตานะคะ แล้วก็ใช้สีทองในการทาด้านบนของเปลือกตานะคะ จะได้ดูมีมิตินะคะ ถ้าใครที่อยากเก๋นะคะ ไปแบบงานปาร์ตี้แบบว่าลุคแซ่บๆแบบไม่ต้องซ้ำใคร แล้วก็แถมยังมีดวงตาที่ โดดเด่นแล้วก็ ดูน่าค้นหานะคะ รวมถึง เป็นลุค party girl แบบ น่ารักน่ารักนะคะ ก็แนะนำให้วาดเป็นรูปหัวใจนะคะสองดวงติดกัน เก๋มากๆเลย เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคสาว party girl เป็นยังไงบ้างคะ ยังไงชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปหน้าก็มีอะไรมาฝากอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ